โอเคแล้วครับผมคุณผู้ชมเราอยู่ในเกม Anime Champion Simulator นะครับ มาครับกับอัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดต Pumpkin นะฮะ หรือว่าเป็น map Halloween นั่นเองนะครับ อัปเดตที่ 4.0.3 แล้วนะครับ ในอัปเดตนี้นะฮะ จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ หรือว่า quest ใหม่มาอีก 2 quest นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ Shadow Rapper นะครับ ซึ่ง quest นี้นะครับจะให้เราผ่าน raid นะฮะทั้งหมด 100 ด่านนะครับ แล้วก็จะได้รางวัลเป็น candy จำนวนมากเลยนะครับ ส่วนอีก quest หนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่กับผู้หญิงคนนี้นะครับ มันจะให้เราหาตัว Jack O lantern นะครับ Jack O lantern ก็คือเหมือนเป็นฟักทองที่ตาเป็นสีเขียวนะครับ ทั้งหมด 5 อันเนาะ ทีนี้แต่ละอันอยู่ไหนบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกนะ อันแรกอยู่ตรงที่ raid นะครับ นี่ตรง raid ตรงนี้นะ ให้เราเดินไปหลังป้ายครับ นี่ครับ แล้วเรากดเก็บไปเลย แบบนี้นะฮะ ก็จะได้เป็น candy นะครับ ทั้งหมด 10,000 นะครับ อันที่ 2 จะอยู่ตรงสุ่ม skill นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะอยู่บนหลังคาตรงนี้เลย แล้วก็กดเก็บไป อ่าฮะ อันที่ 3 จะอยู่ตรง tower นะครับ tower ด้านหลัง tower นะฮะ ให้เราใช้ jetpack นะครับ บินขึ้นไป แบบนี้ เอื้อ ถ้าไม่มี jetpack ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเนาะ อ่าฮะ ได้มาแล้วครับ 30,000 อันที่ 4 จะอยู่หลังป้ายตรงนี้นะครับ หลังป้ายตรงนี้ก็จะเป็นป้าย leaderboard นะครับ ซึ่งอยู่ตรง tower นะน้องๆ แล้วก็กดรับไปเลย อ่าฮะ ได้ 4 อันแล้ว ส่วนอันสุดท้ายนะครับ จะอยู่ตรงเรือนะฮะ เรือเหาะตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เนาะ ลงไปเลย อึ๊บ นี่ครับ อยู่หลังต้นไม้นะฮะ มาแอบอะไรตรงนี้ เรียบร้อยครับ ได้ครบ 5 อันแล้ว ทีนี้เราก็กดสำเร็จ quest กันเลย ดูซิว่าจะได้อะไร เอ้า อ๋อ ได้เป็น candy นะคุณผู้ชม เฮ้ย ได้มาเป็น 180,000 เลย ตอนแรกผมมีเท่าไหร่วะ ผมมีน่าจะ 3-4 หมื่นปะ ว้าว เหมือนได้ candy มาเยอะมากเลยนะครับ ต่อไปนะฮะ มี raid ใหม่มานะครับ เป็น raid ใหม่ของ map Land of Ant นะครับ หรือว่า map Hunter x Hunter นั่นเองนะฮะ แล้วก็ skill Black Hole Orb นะครับ จะถูก remove หรือว่าลบออกในอัปเดตถัดไปนะครับ Black Hole Orb ก็คืออยู่ไหนวะ นี่ครับ ก็คือที่สุ่มตัวละครแบบใช้เพชรซื้อเนาะ ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Limited Edition เลยนะครับ patch หน้าก็จะไม่มีแล้วนะฮะ แต่ผมว่ามันไม่คุ้มที่จะซื้อนะฮะ เพราะว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีโลกของผีนะฮะ โลกผีนี้จะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะคงอยู่ที่ 30 นาที Spooky นะฮะ Spooky Portal นะครับ นี่มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ แล้วก็กดวาร์ปไปเลย เสร็จแล้วก็ให้เราหา มันจะเป็นบอสพิเศษ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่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 เจอแล้ว นี่ครับ เราทำการสังหารไปเลยนะฮะ มันชื่อว่า Spooky Chopper นะครับ จะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อยู่แค่ 30 นาทีเนาะ เราก็มาจุ่มตรงนี้ 30 นาทีก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ค่อยวาร์ปกลับไปฟาร์มต่อนะครับ ก็เมื่อเราฆ่าเสร็จแล้วนะฮะ เราจะได้เป็นลูกกวาดนะครับ หรือว่าแคดดี้จำนวนมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะว่าเราได้เท่าไหร่ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 190,000เดี๋ยวรอมันตาย อ่าฮะ โอ้ ได้ประมาณ 2,000 เลยนะครับ ก็โอเคนะ ไม่ยากเท่าไหร่ ได้เรื่อยๆเลย ต่อไปนะครับ มีสกุลเงินใหม่มานะครับ ก็คือสกุลเงินแคดดี้นะครับ ที่เราพูดไปตอนแรกเนาะ ที่เป็นลูกกวาดตรงนี้นะฮะ ด้านซ้ายมือที่เป็นสีชมพูชมพูม่วงๆตรงนี้นะครับ ตัวลูกกวาดนี้นะฮะ จะ drop ได้ 2 แบบนะครับ ก็ 1 ได้จาก raid นะครับ raid boss ที่เป็น map ใหม่เนาะ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือจากการฟาร์ม Ghost World นะครับ ก็คือตัว Spooky ตัวนี้เนาะ และทีนี้ไอ้ตัว Caddy นะครับ เราไปทำอะไรได้บ้างนะฮะ มันบอกว่าเราสามารถใช้เปิดเป็น Pumpkin Orb ได้นะครับ ที่เมือง Champion City เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ มันจะอยู่ข้างๆกับตัว Black Hole เลย นี่ครับคุณผู้ชม เปิด 1 ครั้งใช้อยู่ที่ 4,990 Orb นะครับ ก็ตอนนี้ผมมี 200,000 เดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปนะครับ ผมจะมาเปิดให้หมดเลยนะฮะ ดูคร่าวๆคือโคตรเยอะ สัก 10 อัน บูม ว้าว ได้เป็นอะไรเนี่ย Shadow Rapper โอ้ สุดยอดเลย อ่ะ อัปเดตกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไม่จบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็คุณผู้ชมสามารถใช้ Robux ในการไปซื้อตัว Caddy ได้นะครับ จากในช็อปเนาะ 20,000 Caddy เลยนะครับ 99 Robux เนาะ แล้วก็ในตัว Pumpkin Orb นะครับ มันจะมีเป็น skin นะฮะ แล้วก็มีเป็นแชมเปี้ยนเนาะ ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปคนนะครับ ก็หมายถึงเป็นฮีโร่เนาะ แต่ถ้าเป็นรูปหมวกก็หมายถึงว่าเป็น skin นะ เข้าใจง่ายมาก มีการแยกชัดเจนถือว่าแจ่ม แล้วก็แชมเปี้ยนนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนขนาดในตัวของ Black Hole Orb นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ นี่ขนาดสเกลก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองผมว่าจะไม่สุ่มนะ เพราะว่าผมว่ามันไม่คุ้มเนาะ แล้วก็ skin นะครับที่ได้จากตัว Pumpkin Orb นะครับ สามารถใส่ได้กับตัวละครทุกตัวเลยนะครับ รวมถึงตัวละครที่เป็น Mythical ระดับ A+ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ พวก skin พวกนี้เนาะเนี่ย พวกเนี้ยก็สามารถใส่ได้กับทุกตัวละครเลยเนาะเนี่ย พวกเนี้ยใส่ได้หมดเลย ไม่จำกัดว่าจะเป็นตัวละครจาก map ไหนเนาะ แล้วก็ skin นะครับกับแชมเปี้ยนที่อยู่ในตัว Pumpkin Orb นะครับ จะเป็นแบบ Limited Time นะครับ ก็คือมาอัปเดตนี้ อัปเดตหน้าก็จะหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นรีบเก็บแล้วก็รีบใช้ตัวแคดดี้ให้หมดเนาะ อย่าเผลอเก็บไปอัปเดตถัดไปนะ มันอาจจะหายไปได้นะครับ แล้วก็มีอัปเดตแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ มีการปรับสเกลนะฮะของแชมเปี้ยนนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วแต่สมดุลของเกมเนาะ มีการปรับเปลี่ยนขนาดของ damage นะครับ ให้ขึ้นอยู่กับ damage per second นะครับ แทนที่จะขึ้นอยู่กับ pure damage เพียงอย่างเดียวนะครับ มีการเพิ่มเสียงตัวละครนะฮะในตอนที่เราสุ่มตัวละครแบบ cosmic ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการเพิ่มระบบตั้งค่าระบบจอสั่นนะครับสำหรับคนที่ใช้จอยในการเล่นเนาะอย่างพวก PS4 หรือพวกจอ Xbox อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถสั่นได้แล้วนะครับ เพิ่มอรรถรสในการเล่นไปอีกเลย ว้าว อัปเดตนี้จุใจมากๆเลยสำหรับสายสุ่มแบบเรา มาครับ ถึงเวลาสมควรแล้ว ผมมีแคดดี้อยู่ที่ 190,000 มาครับ เราจะมาสุ่มกันนะฮะ โอกาส drop ตัวหายากระดับ cosmic 0.01% เราจะทำการสุ่มกันเนื้อบาทนาวนะคุณผู้ชม ไหลๆไปทีละ10ไปนะ ลุย 10 อันแรกนะครับอ้าวดีสุดเป็น Shadow Rapper ไม่เอา เราต้องการระดับใส่ลุงขึ้น ไปอีก10เอ้ย Vampire Lord ดีปะวะ ดีปะวะ แต่ก็โอเคนะ 0.75% อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกัน ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ่ะ อันนี้เฉยๆ มาหน่อยเพื่อน ใส่ลุงมาหน่อยเพื่อน เอ้ย ไม่มาว่ะ อ่ะ แลด้วยแล้วกัน แลก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ อึ๊บ ไปครับ โบ๊ะเข้าให้ โอ้โห เกลืออีกแล้ว เหลือเท่าไหร่เนี่ย 16,000 ทีละ3อันแล้วกัน หมดแล้ว <laughs> อันสุดท้าย โอเคครับคุณผู้ชมหมดไปแล้วนะฮะสำหรับ 190,000 อันที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ดูผลประกอบการนิดนึง ดีสุดในส่วนของ skin จะเป็น อันไหนดีสุดวะ ดีสุดอันนี้ปะ <laughs> พังบูทเนี่ยดีสุดแล้วใช่ไหม มีเลื่อยอันหนึ่ง ไหนวะ มีเลื่อยนะครับ เลื่อยมา เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูแล้วกัน นายแบบอยู่ไหน อึ๊บ ใส่ โชว์ตัวหน่อยลูก มีตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับ ระดับ Legend เลย นี่ Vampire Lord คืออะไรอะขนาดของแชมเปี้ยนตัวนี้จะขยายตัว 80% ของตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณ รองเท้าเป็นไฟ แล้วก็มีเลื่อย ตัวหลังถือเลื่อยนะคุณผู้ชม <laughs> นี่เป็นแวมไพร์นะครับ Vampire Lord แล้วก็ตัวหลังเป็น Shadow Rapper แก๊งนี้วีดดีว่ะ ชอบ มีความเวียดสุดๆเลย ไหนวะ ไม่เห็นจะขยายใหญ่เลย <laughs> หรือนี่คือใหญ่ขยายใหญ่สุดแล้ว หรือผมเข้าใจอะไรผิดวะคุณผู้ชม อ่ะไม่เป็นไร แต่ว่าเท่เราให้อภัยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตฮาโลวีนนะฮะ เจอกันใหม่ในอัปเดตหน้านะครับตอนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ